สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ตอนนี้นิลมุนก็ขึ้นมาเฮ็ดงานบนยอดเขานะจ๊ะ เลยเก็บวิวบรรยากาศมาฝากจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะจ้าเพื่อนๆจ้า ตามมาตามมาจ้า อยู่บนยอดเขานะจ้าเพื่อนๆยอดเขาอ่าใบบองจ้ะใบบองเส้นเฮเลนสบีดเลินดานนะจ๊ะ สวยงามมาจ้ะพี่น้องจ้าหิมะสองข้างทางกะสิประมาณนี้แหละจ้ะ ใครอยากได้วิวบรรยากาศภาพแบบหิมะท่วมหัวเนาะเดี๋ยวนี้ละมุนที่ถ่ายให้เบิ่งเท่านึงเพื่อนๆจ้าท่วมหัวเลยจ้ะ ท่วมหัวแบบนี้เลยจ้ะเขาก็จะมาเกตทางเนาะแต่ก่อนมันจะปิดทางจ้ะทางจะปิดนะช่วงหนึ่งเพื่อนๆจ้า วิวบรรยากาศบนยอดเขาจ้ะ สวยงามสวยงามจ้ะ เพื่อนๆหิมะท่วมหัวนี้ละมุนเลยเด้อจ้ะ ประมาณนี้เลยจ้ะ <laughs> ตอนนี้เขาก็จะตัดตัดเกตแบบให้มันเป็นถนนแบบนี้นะเพื่อนๆ ให้รถพอวิ่งผ่านได้นะหัวหัวกระเซาะกระเซาะ <laughs> ของผม เย็นเพื่อนๆเย็นนี่ละมุนพอเอาเสื้ออีกตัวนึงลงมาจ้ะ นี่ละมุนกับรุ่นรุ่นรุ่นเนาะมือนี้ว่าจะขึ้นเขาได้บ่เนาะบรรยากาศมันจะเป็นจังไดเนาะเพื่อนๆ ก็เป็นจังซี่ละจ้ะ หิมะท่วมหัวใครอยากได้วิวบรรยากาศแบบเอ่อสวยๆช่วงเดือนเอ่อ มีนาเมษาก็มาได้จ้ะเพื่อนๆจ้าแถวนี้ละจ้ะแถวถนนเส้นไบบองเฮเลนสบีดนี่ละจ้ะ อู้เย็นเย็นเย็นเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะประมาณนี้ละจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ้า สวยงามสวยงาม ใครอยากได้วิวบรรยากาศกับหิมะแบบท่วมหัวแบบนี้ก็ขึ้นมาเส้นนี้ได้เลยได้เลยนะจ้ะสาวดานอร์เวย์จ้ะเส้นถนนเฮเลนสบีดไบบองจ้ะเพื่อนๆหรือว่าเลินดานนะจ้ะ อันนี้บนยอดเขาเลยนะคะเพื่อนๆ บนยอดเขาเลยค่ะ สวยสวยสวยโอ้ยหนาว บไหวแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรามันไปเอาเสื้อก่อนจ้ะ เดี๋ยวจ้าเข้าไปต่อกันจ้ะเพื่อนๆจ้านี่ละมนจะพาชมวิวจ้าวิวบนยอดเขาจ้ะ กล้องจะสะเทือนหน่อยด้วยจ้ะกล้องจะสั่นจะสะเทือนหน่อยนะคะ หิมะกะสิประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆจ้า กล้องจะสั่นสะเทือนหน่อยนะคะเพราะนี้ละมนตั้งกล้องไว้บนรถจ้ะ นี่ละมนขึ้นมาเหตุงานเพื่อนๆ ยอดความสวยงามเลยจ้ะ รุ่นไปซานว่ารถสิขึ้นได้อยู่เพื่อนๆเอ้ยนี่ละมนก็ได้ จ้ะงานนี้ละมนก็ไปตามเขาตามดอยสิเลยเพื่อนๆวิวบรรยากาศรอบๆจ้ะว่าตรงนี้เขาเจ้าโบเกตเลยเนาะ จอดรถได้ปะเนาะนี่เนาะ ตาจะลายนี่ด้วยจ้ะเพราะว่ามันสั่นมันสะเทือนนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ละมน ขับรถนะ จ้ะงานนี้ละมุนก็ไปแบบนี้แหละเพื่อนๆ น้ำแข็งท่วมหัวได้เนี่ย เด้อไปเด้อผู้ใดอยากได้วิวงามๆสวยๆก็มาเด้อจ้าเพื่อนๆใบบองจ้ะ จ้ะบ้านตากอากาศที่นี่ละมุนจะมาเฮ็ดงานจ้ะ มาเล่นสกีกันได้จ้ะ นี่ละมุนจะเข้าได้ปะเนาะเฮือนคนนี่เนาะพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะหลังนี้ละจ้ะนี่ละมุนจะมาทำงานหลังนี้เพื่อนๆ โอ้ยเนาะ โบเกตหิมะให้คอยเลยเนาะเจ้าเนี่ยก็ได้ พูดอ่ะพี่น้อง นี่ละมุนขึ้นมาเหตุงานหลังนี้เลยเพื่อนๆมันสิเข้าได้ปะเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ยไปไปเบิ่งกันเฮา เออจากพี่น้องจ้า วิวบรรยากาศโอ้ยมือสั่นจ้ะ วิวบรรยากาศรอบๆจ้ะ สวยงามสวยงาม ใครอยากได้วิวสวยๆช่วงอ่ามีนาเมษาก็ขึ้นมาเส้นนี้นะคะเส้นถนนเฮเลนสบีดไบบอง อ่าไปทะลุก็เลินด้านนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ เนี่ยจ้ะนี่ละมุนก็ขึ้นมาเฮ็ดงานบ้านหลังนี้แหละจ้ะ ฮิตตาหลังนี้จ้ะบ้านตากอากาศเนาะ สวยๆงามๆจ้ะเพื่อนๆจ้ะ บรรยากาศรอบๆ ลื่นได้ได้เนี่ยเฮ้ยสะไดสิย่างได้ สวยงามสวยงามดีแต่เข้าเจ้าเกตทางไอ้จอดรถให้นี่ละมนเพื่อนๆเอ้ย แต่ตามนี้เลยจ้ะ ใครอยากได้วิวหิมะสูงๆสวยๆท่วมหัวก็ขึ้นมาเลยจ้ะเส้นถนนเฮเลนสบีดไบบองนะจ๊ะตรงนี้ที่นิรมนอยู่ก็คือใบบองนะจ๊ะ นี่จ้ะ หิมะ แข็งงามเขาเจ้าสิเกตแบบสวยงามเลยจ้ะช่วงนี้อะ วิวบรรยากาศเมื่อนี้แดดดีเพื่อนๆแดดดีแดดดีจ้ะ แดดดีมากๆเลยจ้ะ บ้านคนตากอากาศ หิมะจมหิมะเมื่อเลยจ้ะเพื่อนๆเขาเจ้าเพิ่งเปิดเขาเพิ่งเปิดถนนเนาะเพิ่งเปิดถนนเส้นนี้จ้ะ ช่วงหน้าหนาวเขาจะปิดกันจ้ะเพื่อนๆนี่ละนิลมนก็ขึ้นมาทำงานบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้จ้ะ หิมะท่วมเลยถ้าจังได้นิลมนสิเข้าได้เนาะเพื่อนๆ โอ้ยเนาะ เขาเพิ่งเกตถนนจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพิ่งเกตถนนเพิ่งเปิดถนนเพิ่งจะขึ้นมาได้จ้ะ นี่ก็ขึ้นมาแบบทุลักทุเลเลยนะนี่เพื่อนๆเลย จ้ะใครอยากได้วิวบรรยากาศภาพสวยๆขึ้นไปนั่งบนบนบนหิมะแบบนี้นะคะขึ้นไปนั่งแบบเนี้ย แบบเนี้ยนะคะก็มาได้เลยค่ะช่วงมีนาเมษานี่แหละค่ะเขาเปิดถนนเนาะเขาเปิดถนนเปิดทางเปิดอะไรเงี้ย ก็ขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายวิว summer ก็จะสวยจ้ะเพื่อนๆหน้าร้อนก็จะวิวสวยพวก tourist พวกทัวร์เนาะเขาก็จะมากันเยอะพวกเอ่อสวีเดนพวกประเทศข้างๆอ่ะจ้ะใกล้ๆกันนะจ้ะ สวยๆงามๆแต่เพื่อนๆ ไปไปเบิ่งกันว่านี่ละมุนสิเข่าเฮือนกับเจ้าได้ปะเนาะถือของอีลุกทุงทังเลยเนาะบัดนี้เพื่อนๆเลย เบิ่งว่าทางเข่านี่ละมุนสิเข่าได้อยู่ปะ เลื่อนไปได้ในถนนก็ได้เพื่อนๆเอ้ยเลื่อน ดีแล้วพระเจ้าเกตให้จอดรถได้จ้ะ เบิ่งนู้เบิ่งนู้ เบิ่งทางเข่าเฮือนนี่ละมนพี่น้องนี่ละมนสิมาเหตุงานเฮือนกับเจ้า เบิ่งทางเข่า โอ้ย เบิ่งทางเข่าเพิ่นพี่น้อง ทางเข่าเฮือนเขา หิมะ เออสุดยอด <laughs> เป็นอุโมงค์เข้าไปเลยได้นี่เพื่อนๆ เป็นอุโมงค์เลยจ้ะ ขาวสะพรึงเลยจ้ะ เป็นอุโมงค์เลย เขาเจ้าเจาะเข้าไปเพื่อนๆเอ้ยเขาเจ้ามาเล่นสเนอร์เล่นเอสกีนะ เขาเจ้าเขาเขาเจ้าก็เลยเจาะทางเข้าแบบนี้จ้ะ ปกติจะเข้าด้านนี้พี่น้องแต่มันเข้าบ่ได้แต่เขาเจ้าเลยเจาะด้านนี้จ้ะเพื่อนๆ เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ่งทางเข้าเพื่อนเขาเจ้า โอ้ย ตายตายเขาเจ้าเจาะทางเข้าไป เจาะทางเข้าไปว่าแม่นลุบใส่หัวหนูซะละเนาะ พี่น้องเขาเจ้าเจาะ เสียงรถนิรมนต์จะดังเด้อเพื่อนๆ ไปเบิ่งกันข้างในว่าข้างในมันจะเป็นจังไดเพื่อนๆเฮ็ดจังไดเนาะนี่ละมุนเสียกุญแจเขาเจ้าได้แล้วเพื่อนๆเอ้ยหิมะเต็มแบบนี้ เขาเจ้าเจาะทาง สวยงาม เป็นคือถ้ำเป็นคือเวิงนี่เพื่อนๆเอ้ย นี่ยาตาเนี่ยบลุบลงมาใส่หัวเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เฮ้ย วิวบรรยากาศเขาเจ้าเฮ็ดเฮนั่งรับลมชมวิวจากเพื่อนๆย่านตานี่แหละฮักเอลงมาใส่หัว โอ้ยเนาะ เฮ้ย งามงามพี่น้องงามงามหลาย มาเบิ่งมาเบิ่งนำกันด้วยจ้าเพื่อนๆจ้าวิวบรรยากาศรอบๆฮิตตาใบบองเนาะเส้นนี้ก็ถนนใบบองเพื่อนๆเขาเจ้าใส่อันสกูตเตอร์ขึ้นไอ้ครับเจ็ตสกีขึ้นมาคล้ายๆเจ็ตสกีอะจ้ะเพื่อนๆขึ้นมา บ้านตากอากาศ มาเด้อมาเด้อมาเที่ยวมาเล่นเด้อจ้ะเส้นถนนใบบอง หรือว่าเส้นถนนเฮเลนสบีชจ้ะเพื่อนๆน้ำแข็งในเทิงหลังคาเป็นสีขุ่นเลยจ้ะ เห็นได้นอเข้าเอากุญแจเข้าได้นอ โอ้ยพูดนะ ย่านตานี่แหละเอลงมาใส่หัวเพื่อนๆเอ้ย อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านหลังของบ้านตากอากาศหลังนี้นะคะ ตรงข้างล่างที่จริงแล้วมันจะเป็นเออ เป็นแม่น้ำบนหุบเขานะจ๊ะเป็นแม่น้ำบนหุบเขาจ้ะเพื่อนๆ เป็นด้านหลังของบ้านตากอากาศหลังนี้นะคะ วิวบรรยากาศรอบๆจ้ะ ซัมเมอร์จะเป็นน้ำจ้ะข้างล่างเขาเจ้าลงไปเล่นสกีกันเลย งามปะจ้ะเพื่อนๆบ้านตากอากาศเขาเจ้า มาล้มมาเล่มหิมะท่วมเฮือนเขาเจ้า บ้านหลังนั้นก็งามเพื่อนๆ ลอยเขาเจ้าลงไปเล่น สกีไป วัดไปเบิ่งเนาะข้างล่างเป็นน้ำจ้ะเพื่อนๆข้างล่างเป็นน้ำจ้ะ แดดดีดีมั้งเนี่ยบรรยากาศสุดยอด ท่วมเฮือนท่วมซ่านเขาเจ้าเอ้ย หลายคักปีนี้หิมะตกหลายตก ตกแห้งเพื่อนเพื่อนเพื่อนเลยตกหลายเลย สวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆ